หนึ่งสวัสดีครับพบกับรายการคันจมูกครับผมนายเบอร์รี่ครับ
สวัสดีครับ ขันจมูก ผมนายเชอรี่ครับ วันนี้จะมาพูดคุยกับเรื่องวิถีชีวิตของคนไทยตั้งแต่คศสองสี่ห้าถึงปัจจุบันนะครับโดยการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนพศสองสี่เจ็ดห้ามีผลต่อวิถีชีวิตของคนไทยวันนี้ผมจะยกเรื่องในด้านสังคมและวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งในด้านสังคมและวัฒนธรรมสามารถแบ่งได้หลายช่วงนะครับโดยผมจะโดยช่วงที่หนึ่งนะครับสมัยการสร้างชาติตรงกับสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามสมัยแรก เริ่มขึ้นตั้งแต่คศสองสี่แปดหนึ่งนะครับถึงสองสี่แปดเจ็ด โดยสร้างกระแสชาตินิยมและความเป็นไทยด้วยการออกรัฐนิยม หลายฉบับ เช่นเปลี่ยนชื่อประเทศชื่อสัญชาติชื่อคนสยามเป็นประเทศไทยสัญชาติไทยคนไทย มีการยกเลิกบรรดาศักดิ์และยศข้าราชการพลเรือนทั้งหญิงและชายต้องสวมรองเท้าสวมหมวกห้ามรับประทานหมากพลู ต้องใช้คำสรรพนามแทนตนเองว่าฉันและเรียกคนที่พูดด้วยว่าท่านเป็นต้นนะครับแต่ภายหลังวัฒนธรรมเหล่านี้ก็ถูกยกเลิกไปนะครับ ในสมัยที่สองนะครับสมัยการฟื้นฟู พระราชประเพณีตรงกับรัฐสมัยรัฐบาลจอมพล จอมพล เบอร์รี่ช่วยอ่านให้หน่อย ตรงนี้ครับ
สมัยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ครับพศสองพันห้าร้อยหนึ่งถึงสองพันห้าร้อยหกนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ในสมัยนี้มีการฟื้นฟูความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับและฟื้นฟูพระราชพิธีต่างๆเช่นเปลี่ยนวันชาติจากวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนซึ่งเป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย มาเป็นวันที่ห้าธันวาคมซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา จัดให้มีพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาอย่างยิ่งใหญ่ จัดงานพระราชพิธีวันฉัตรมงคลและพิธีต่างๆที่ให้ความสำคัญแก่สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ เช่นพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์นะครับ พิธีที่ทำคุณประโยชน์ด้านต่างๆฟื้นฟูพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินทอดผ้าพระกฐิน
กระบวนพยุหยาตราทางชลมารคครับ
สนับสนุนการ เสด็จพระราชดำเนินไปยังต่างจังหวัดในท้องถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศ